ไปดูไหนบอกว่าไม่มีผลงานรัฐบาลไปดูผลงานรัฐบาลหน่อยดีกว่านะคะในเรื่องของ บ้านหลังแรก
หลังแรก
บ้านหลังแรกใครยังไม่มีบ้านมั่งยกมือขึ้น โอ้ไม่มีบ้านเหมือนกันเลยไม่มีตังค์ด้วยทำไงดีเนี่ย <laughs> นะเขาบอกว่า
ดีเนี่ยไม่มีภาระบอกว่าขออาศัยคนอื่นอยู่ด้วยไม่เหนื่อยหรือเปล่า
ขออาศัยคนอื่นขออาศัยคนอื่นก็มากไป
อาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยสามีอาศัยขออยู่ด้วยอ่ะไม่เหนื่อยนะ
เช่าเอาเช่าอยู่เอายังไม่มีปัญญาซื้อนะคะแต่บางคนบอกนี่ไงบ้านก็คือตรงนี้เนี่ยแหละสะพานมัฆวานนี่แหละคือบ้านของเรานะคะแต่ถ้าพี่น้องอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยตอนนี้เขามีโครงการขอกู้บ้านหลังแรกนะคะ9 พฤษภาคมนะไปขอกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เป็นการเปิดเผยมาจากนายวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะหรือธอส.บอกว่าโครงการบ้านหลังแรกจะเริ่มเปิดให้ประชาชนยื่นขอคำกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมไปจนถึง 30 ธันวาคมปี 54 และต้องทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2555 เมื่อมีการกรอกเลขบัตรประชาชนและวงเงินที่ขอกู้ระบบจะทำการบันทึกแบบเรียลไทม์เพื่อให้ธอส.แต่ละสาขานั้นทราบว่ามีประชาชนมายื่นขอวงเงินไปแล้วเท่าไหร่จากวงเงินโครงการทั้งหมด 25,000 ล้านบาทจากนั้นธนาคารจะทำการประเมินวงเงินที่ขอและพิจารณาอนุมัติวงเงินสินเชื่อภายใน 7 วันคาดว่าภายใน 1 เดือนหลังจากเปิดดำเนินการน่าจะปล่อยสินเชื่อได้หมดจากวงเงินทั้งหมดนะคะขณะเดียวกันธอส.สำนักงานใหญ่ที่จัดสถานที่มีการจัดสถานที่พิเศษนะคะที่มีความกว้างขวางนะคะในการรองรับเพราะว่าคาดว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเนื่องจากโครงการดังกล่าวนั้นให้อัตราดอกเบี้ย 0% ใน 2 ปีแรกและฟรีค่าธรรมเนียมการโอนและค่าจดจำนองโดยรัฐบาลช่วยแบ่งเบาภาระค่าจดจำนองและค่าธรรมเนียมการโอนครึ่งหนึ่งนะฮะหรือจ่ายตามจริงสูงสุด 1% จากค่าโอนปกติ 2% ของราคาประเมินค่ะ
ค่ะก็กรรมการผู้จัดการธอส.นะคะคุณวรวิทย์ก็ยืนยันบอกว่าการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารนี่ก็จะมีความโปร่งใสเพราะว่ามีการกำหนดให้ลูกค้าที่มีการยื่นคำขอกู้มาก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุมัติแล้วก็สนใจจะเข้าร่วมรับสิทธิ์ในโครงการนี้รวมวงเงินประมาณ 6-7 พันล้านบาทก็จะต้องมายื่นเอกสารขอกู้ใหม่ได้นะคะโดยจะยึดหลักใครมาขอสินเชื่อก่อนได้ก่อนจนกว่าวงเงินจะเต็มตามกรอบที่ธนาคารกำหนดนะคะแล้วก็ห้ามพนักงานของธอส.ทุกคนยื่นคำขอกู้ในโครงการนี้ด้วยนะคะเพื่อความเป็นธรรมไปฟังเสียงกรรมการผู้จัดการธอส.พูดกันค่ะ
ผมขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทราบว่าจะเริ่มวันที่ 9 วันนั้นทุกคนเริ่มพร้อมกันหมด รวมทั้งลูกค้าเก่าของธอส.ด้วยนะครับ ลูกค้าของธอส.ที่มายื่นไว้แล้วเนี่ยผมก็ได้ สั่งการไปทางสาขาทั่วประเทศว่าก็คงต้องให้เขามายื่นใหม่ แต่เอกสารที่เขายื่นเอาไว้แล้วแต่เดิมพวกหลักฐานต่างๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาต้องมากรอกใหม่ก็ถือว่าเป็นโครงการใหม่เพราะนั้นก็ต้องมายื่นพร้อมกันก็จะมีคิวเราก็ได้เตรียมระบบคอมพิวเตอร์ไว้เรียบร้อยคือออนไลน์ทั่วประเทศก็คือใครมาก่อนก็คือก็สามารถที่จะมาล็อกเอาไว้ก่อนลูกค้าจะเข้าโครงการนี้ก็จะได้รับ2ส่วนหลักๆก็คือ1ดอกเบี้ย 0% 2 ปีกับเรื่องของค่าธรรมเนียมการโอนกับค่าธรรมเนียมของการจำนองนะครับ
ค่ะสำหรับเงื่อนไขของโครงการบ้านหลังแรกนะคะพี่น้องใครสนใจฟังไว้นะคะผู้ขอกู้จะต้องไม่เคยมีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านมาก่อนนะใครไม่มีบ้านมาก่อนไปขอกู้ได้สามีภรรยาห้ามแยกขอกู้นะคะใครจะแต่งงานอย่าเพิ่งแต่งไปแยกขอกู้กันก่อน <laughs>
ไม่จดทะเบียนก่อนแยกกันก่อน
อย่าเพิ่งแต่ง <laughs> ไปขอกู้ก่อน
นี่ไปแนะนำเขาอีก
อันนี้ต้องแนะนำตัวเองนะ
เออ
<laughs> และผู้กู้เนี่ยต้องไม่เคยมีชื่อเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านด้วยและไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองโดยให้กู้เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดทั้งสร้างใหม่หรือบ้านมือสองให้กู้เพื่อปลูกสร้างอาคารหรือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบจากเครดิตบูโรโดยจะปล่อยกู้รายละไม่เกิน3ล้านบาทผ่อนชำระไม่เกิน30ปีคิดอัตราดอกเบี้ย 0% 2 ปีแรกจากนั้นในปีที่ 3-5 คิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีลบ 0.5% นะฮะต่อปีสำหรับลูกค้าสวัสดิการส่วนลูกค้ารายย่อยทั่วไปคิดอัตราดอกเบี้ยซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 6.75% ต่อปีส่วนปีที่ 6 เป็นต้นไปเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบ 1% ต่อปีนะสำหรับลูกค้าสวัสดิการขณะที่ลูกค้ารายย่อยทั่วไปคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.5% ต่อปีค่ะ ส่วนเอกสารหลักฐานที่ผู้กู้ต้องไปยื่นแสดง 5 อย่างได้แก่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการ สำเนาทะเบียนบ้านทุกหน้าเอกสารรายได้เช่นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนบัญชีเงินฝากสำเนาการค้าหรือหลักฐานการเสียภาษีสำเนาสัญญาจะซื้อจะขายหรือสำเนาใบอนุญาตก่อสร้างอาคารสำเนาโฉนดหรือสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดหรือสำเนาใบอนุญาตก่อสร้างอาคารหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 026459000 นะคะก็รายละเอียดคร่าวๆอย่างนี้ใครที่อยากได้บ้านหลังแรกนะคะไป ยื่นขอกู้เนี่ยนะคะ9 พฤษภาคมถึง 30 ธันวาคมปี 54 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายเหตุผู้กู้ควรมีเงินด้วยนะคะเดี๋ยวไปชำระเงินกู้ตามกำหนดไม่ได้บ้านจะโดนยึดไม่ได้ทั้งบ้านและเงินจะไปด้วยนะคะ